คำว่าดนตรีไทยนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อ ยังไงล่ะ ยึดติดนะครับ หรือ เอ่อใช้อะไรที่เป็นคำว่าดนตรีไทยเราจะนึกถึงแต่ของโบราณใช่ไหมครับ ทุกวันเนี้ย ดนตรีไทยก็จริงนะครับ แต่อุปกรณ์เครื่องดนตรีทุกวันนี้ทันสมัยมากขึ้นนะ องค์ประกอบของดนตรีไทยนะครับ องค์ประกอบของดนตรีไทยเนี่ย มีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ สี่องค์ประกอบเท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นดนตรีสากลนะครับ จะอยู่ในหน่วยหลังเนาะ ดนตรีสากลเนี่ย มันก็จะมีทั้งประวัติความเป็นมานะครับ มีองค์ประกอบเหมือนกันนะ แต่ดนตรีสากลเนี่ยจะมีเยอะกว่า มีทั้งหมดหก อ่าเอาคราวนี้ องค์ประกอบที่หนึ่งนะครับ เสียง คำว่าดนตรีเราเรียนดนตรีนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดที่เราจะต้องรู้เลย เสียง ระดับเสียงมีเจ็ดเสียงนะครับ ก็คือ เสียงอะไรบ้าง เรารู้ไหมเสียงอะไรบ้าง ใครรู้บ้างครับ เจ็ดเสียงคือเสียงอะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวครูบอกให้นะครับ เจ็ดเสียงคือโด เร มี ฟา ซอล ลา ที นะครับ เจ็ด เจ็ด เห็นไหมนี่ เจ็ดนะ ต่อมาครับ จังหวะ อ่า จังหวะนี่ เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ หมายถึงมาตราส่วนของระบบดนตรีที่ดำเนินไปในช่วงของการบรรเลง เพลงนะครับ อย่างสม่ำเสมอ เป็นตัวกำหนดให้ผู้บรรเลงต้องใช้ เป็นหลักการในการบรรเลง เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะ บรรเลงเครื่องดนตรีนะครับ หรือเราร้องเพลงนะ หรือทำอะไรสักอย่างนะครับ เราจะต้องยึดจังหวะ นะ จะต้องยึดจังหวะเป็นหลัก ถ้านักเรียนปรบมือคนเดียวนะครับ ไปเรื่อยๆเนี่ย ยังไงนักเรียนก็ปรบได้ แต่ถ้านักเรียนอยู่กันทั้งสี่ห้องเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสองคนเนี่ย ปรบมือพร้อมกัน ถ้าไม่มีจังหวะกำกับให้เราก่อนนะครับ มันก็จะไม่เกิดความพร้อมเพรียง เพราะฉะนั้นนี่คือความสำคัญของจังหวะ ต่อมาการประสานเสียงนะครับ การประสานเสียงเนี่ย โอ้ยพูดผิด การประสานเสียงนะครับ เป็นการทำให้เสียงดนตรี พร้อมกันนะครับ สองเสียง หรือตั้งแต่สองเสียงขึ้นไปเอาง่ายๆนะ การประสานนะครับ ก็คือตั้งแต่สองขึ้นไป ถ้าหนึ่งเนี่ยไม่ประสานแน่นอนนะครับ แต่ถ้าตีไทยนะครับส่วนมากแค่สองเสียงนะครับเหมือนตีระนาดระนาดสองมือเนี่ย นะครับ ก็คือสองเสียงเนาะ เป็นเสียงสูงกับเสียงต่ำนะครับพร้อมกันเป็นคู่นี่ขนานกันหรือเหลื่อมล้ำกันตามลีลาของเพลงนะครับ นักเรียนจะเห็นบางที ระนาดเนี่ยเขาตี พร้อมกันเท่ากันบางทีก็มีสลับมือนะครับอันนี้คือ เป็นลีลานะครับของเพลง อ่าข้อที่หนึ่งนะครับประสานเสียงในเครื่องตีเดียวกัน ก็คือที่ครูบอกเมื่อกี้นะครับ สองประสานเสียงระหว่างเครื่องดนตรีนะครับระหว่างเครื่องดนตรีก็คือมีเครื่องดนตรีสองชิ้นอ่ะหรือสอง สองประเภทนะครับมาเล่นด้วยกัน สามก็คือประสานเสียงด้วยกัน ทำทางนะครับหรือแปลทำนองหลักอันเนี้ยเราต้องเห็นเครื่องดนตรี นะครับเราถึงจะเข้าใจได้มากขึ้นเนาะการแปลทำนองหลักคืออะไรอ่ะ นะเนี่ยถ้าบอกไปนักเรียนก็ไม่เห็นภาพนะครับมันต้อง มาโรงเรียน เอาไว้มาโรงเรียนก่อนนะครับครูจะ บอกอีกรอบนะเอาละครับวันนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการสอนดนตรีม หนึ่ง นะครับเป็นคลิปแรกของครูเองนะครับก็ ฝากนักเรียนทุกๆคนนะครับเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับ เราจะผ่าน ช่วงโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับ สู้ๆครับทุกคน บ๊ายบาย